โอเค ถ่ายแล้ว โอเค มันคือแกนข้าวโพดที่กูไม่รู้ว่ากูถ่ายทำไม มันพูดกับผม มันอยากให้ผมถ่ายข้าวโพด แล้วก็แม่นั่งดูผมตรงนี้ <laughs> ว่าผมกำลังจะถ่ายคลิปกับแกนข้าวโพดที่ผมจะอมเข้าไป แล้วก็กัดมัน ทั้งๆที่มันหมดแล้ว แล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูจะกัดทำไม ใช่ไหมครับแม่ แม่กินกาแฟแล้วแม่ก็ขำ ดี ยัดเข้าไปในอาหารเลย อร่อย